Oh, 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 oh. Why'd you have to go away from home, me love? Hey! Oh, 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 oh. Why'd you have to go away from home, me love? Hey. Said that first time.
สวัสดีครับ วันนี้พบกันเป็นวันที่ 2 ครับของทริปของเราในวันนี้นะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในสถานที่ที่หนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นสถานที่แสดงพันธุ์สัตว์น้ำที่ใหญ่ที่สุดในเมืองพัทยาเลยนะครับ นั่นคือ Underwaterworld พัทยาครับ แล้ววันนี้นะครับเราได้รับเกียรติจากพี่แอมนะครับมาให้ความรู้นะครับเรื่องเกี่ยวกับสถานที่แห่งนี้นะครับ ว่ามีประวัติความเป็นมายังไง แล้วก็มีอะไรที่น่าสนใจบ้างครับ พบกับพี่แอมกันเลยครับ สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ นะครับ
ค่ะยินดีต้อนรับสู่ Underwater พัทยาค่ะ
พี่แอมนี่วันอยู่ที่นี่นี่ทำหน้าที่อะไรครับ
เป็น Guest Service Officer ค่ะ ก็จะเป็นผู้ที่ให้ความรู้ให้ข้อมูลกับที่นี่ค่ะว่าที่นี่มีอะไรบ้าง แล้วก็ Underwater World คืออะไร
ครับ
ใช่ค่ะ
และที่สำคัญคือพี่แอมยังโสดด้วยนะครับสำหรับหนุ่มๆที่ดูรายการเราอยู่นะครับ
อ๋อ
ก็สามารถที่จะมาพูดคุยกับพี่แอมได้เป็นการส่วนตัว
อ่า
<laughs> ไม่เกี่ยวนะครับพี่
อ๋อก็ได้มาค่ะเขาไม่เกี่ยว
ที่นี่เป็นไงบ้างครับ สถานที่แห่งนี้
ค่ะที่นี่ก็จะเป็นอุโมงค์นะคะใต้น้ำค่ะที่ยาวที่สุดนะคะในประเทศไทยนะคะก็จะมีความยาวนะคะ120 เมตรค่ะและที่สำคัญนะคะที่นี่ก็ยังมีสัตว์เรียกว่าสัตว์ใต้น้ำนะคะ
ครับ
4,500 กว่าชนิด
ครับ
เลยก็ไม่ใช่ว่าฉลามอย่างเดียวค่ะก็ยังจะมีปลิงทะเลดาวทะเลแมงกะพรุนแล้วก็ปลาคาร์ฟค่ะแล้วก็ที่สำคัญก็จะมีปลา
ปลาคาร์ฟทะเลเหรอครับ
ไม่ใช่ปลาคาร์ฟญี่ปุ่นค่ะก็จะมีปลาคาร์ฟญี่ปุ่นปลานิลญี่ปุ่น
อ๋อ ครับผม
แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในจะมีปลาคาร์ฟที่นี่เนี่ยพิเศษไม่เหมือนที่อื่นในนี้เลยในประเทศไทยเลย
เรียกได้ว่าสถานที่แห่งนี้เนี่ยมีความห่ลากหลายทางพันธุกรรมในเรื่องของ
ใช ถูกค่ะ
สัตว์น้ำทางทะเลมาก แต่จะเป็นยังไงจะมีความสวยงามขนาดไหนเดี๋ยวตามเราสองคนเข้าไปชมกันเลยครับไปเลยครับ
Well, you done done me and you bet I felt it. I tried to beat you, but you're so hot that I melted. I fell right through the cracks.
ค่ะแล้วก็มาโซนนี้เลยก่อนที่เราจะเข้าถึงอุโมงค์นะคะเราจะเจอตรงนี้เลยที่พื้นที่โล่งๆนะคะแล้วก็จะมี เขาเรียกว่าสัตว์ใต้น้ำเยอะแยะมากมายเลยพวกนี้นะคะก็จะเป็นการจำลองค่ะเป็นแคทูจำลองเขาเรียกว่าระบบนิเวศบริเวณชายฝั่งของแม่น้ำนั่นเองนะคะก็จะเป็นเขาเรียกว่าบริเวณนี้จะเป็นส่วนเปิดโลกของใต้ท้องทะเลเลยก่อนที่เราจะลงทะเลเลยก็จะมีปลิงทะเลค่ะ ปลิงทะเลแล้วก็จะมีส่วนตรงฝั่งนู้นก็จะเป็น ดาวทะเลแล้วก็จะเป็นฉลามกบนั่นเองค่ะน้องๆนะคะหรือว่าเวลาเขาเรียกว่านักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมาเนี่ยก็จะได้เรียนรู้จากการจับการสัมผัสของเขาด้วยมือของตัวเองถามว่าจับได้หรอไม่เป็นอันตรายหรอไม่เป็นค่ะเพราะว่าในโซนนี้ในบริเวณนี้เราเอาพิษของพวกเขาออกหมดแล้วนั่นเองค่ะเดี๋ยวมาลองจับไหมเดี๋ยวพาจับนะอันนี้
ถ่ายรูปก่อน
ถ่ายพี่ด้วย
ตัวนี้จับได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองจับดูนะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของปลิงทะเล
ใช่
นะครับ มีอยู่ 2 สายพันธุ์
ถูกต้อง
เรามาดูสายพันธุ์แรกก่อนเลยนะครับนี่จับขึ้นมาแล้ว
มีขาด้วยนะ
แต่โซนนี้ ไม่ให้ยกขึ้นเหนือน้ำนะครับ ก็จะมี ในส่วนของขาเขาครับนี่ครับ เล็กๆๆๆๆเห็นไหมครับ เล็กๆพวกนี้นะครับ เป็นขาเขาทั้งหมดเลยนะครับ เอาไว้สำหรับในการเคลื่อนย้ายตัวไปตามสถานที่ต่างๆ ที่เขาอยากจะไปตามใจต้องการ แล้วก็มาสู่ปลิงตัวที่ 2 นะครับ โอ้โอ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  นิ่มมากเลยครับแหม นะครับ
นี่ก็เป็นขาเหมือนกัน
นี่พ่นน้ำด้วยครับ ใครบอกมังกรพ่นไฟนะครับ ปลิงก็พ่นน้ำได้เหมือนกันนะครับ เมื่อกี้น่าจะเห็นไปแล้วนะครับ นิ่มๆนะครับ อันนี้ก็ห้ามเอาขึ้นจากน้ำเหมือนกันแต่ว่าสามารถจับได้ จริง ๆ แล้วมีพิษใช่ไหมครับ
มีพิษค่ะแต่ว่าพิษออกแล้ว
แต่ ว่าได้ทำการเอาออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วอ้าวปล่อยแล้วกลับบ้าน เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตู้ต่อไปกันเลยครับ มีปลากระเบนทะเลด้วยนะครับ แบงค์เอาขึ้นจาก ในส่วนตู้นี้นะครับ จะเป็นส่วนของปลากระเบนทั้งหมดเลยนะครับ ก็มีหลายสายพันธุ์ แต่ว่าจริงๆแล้วกระเบนในธรรมชาติเนี่ยอยากจะบอกเพื่อนๆหรือว่าน้องๆที่ไม่ทราบนะครับ ว่ากระเบนจะมีเงี้ยงพิษนะครับ อยู่ที่ปลายหาง แต่ว่าตู้นี้เนี่ยสามารถที่จะจับได้ เพราะว่าทางสถานที่หรือว่าทาง Underwater World นั้นได้เอาเงี้ยงออกไปแล้วครับ จึงไม่ทำอันตรายกับพวกเรา
No
แกะฉลามครับ
more, no more. It
ตัวนิ่มมากฉลามกบนะคะสีน้ำตาลฉลามตัวนี้ชอบคล่องตัว
cannot wait. I'm yours.
ฉลาม
Well, open up your mind and see like me. Open up your plans and damn, you're free. I look into your heart and you will find that the sky is yours. So please don't, please don't, please don't. There's no need to complicate, 'cause our time is short. This, oh, this, oh, this is our fate. I'm yours.
ใครอยากจะสนุกกับการเล่นปลาคาร์ฟนะครับ อย่าลืมมาที่ Underwater World ครับ มาต่อนิ้วจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
Take it easy, my friend. Grab the chance while you can. It's time for us to move on. Let the world sing you a song. Take it easy, my friend.
Wipe the tears from your eyes. There's some magic in the air tonight. High in the lavender sky, you've gotta do what you wanna do. Do what you wanna do. Say what you wanna say. Say what you wanna say. And do what you wanna do. And don't be afraid. As long as everybody's happy, and everybody's feeling okay. You've gotta do what you wanna do. Say what you wanna say now. Make it easy, my friend, 'cause the storm will come down. Just be true to yourself. Everything will be alright. Take it easy, my friend. Wipe the tears from your eyes. And there's some magic in the air tonight. High in the lavender sky. Do what you wanna do.
Do what you wanna do.
Say what you wanna say.
Say what you wanna say.
Do what you wanna do. Don't be afraid.
Name, where you're from?
My name is Miyabi, nickname B. I'm from America, from Texas.
So, how's the trip? How was Yesterday at the clownfish farm. Did you like it?
Yeah, it was a really good experience. I get to see how local fisheries are. I get to see how they make things like this. I think it's a really good experience for the community and a way to people to get together and socialize and actually learn something from it.
เมื่อสักครู่เขา อันนี้ชื่อเนียบีครับมาจาก เท็กซัสอเมริกา แล้วก็เมื่อกี้ถามว่า เป็นไงมาเที่ยวนี้ ว่าไปฟาร์มปลาการ์ตูนเป็นไงเขาบอกว่าสนุกดีครับ ดีที่ได้เห็นว่า เขาทำกันยังไง ว่าวงการปลาเป็นยังไงครับ And what about today? Do you like this place, Underwater World? How is it?
Yeah, it's really nice. I think it's a great place for people to actually interact with the fish and get a hands-on experience and to be able to feed them too, other than just looking at them. It's nice.
ก็ถามว่าวันนี้มา Underwater World เป็นยังไงเขาบอกว่าก็สนุกดีครับ ได้เห็นคนมีปฏิสัมพันธ์ได้ ดูปลาแล้วก็ได้เห็น ปลาต่างๆครับ ก็ ดีครับ
Thank you.
และช่วงสุดท้ายนะครับ ตอนนี้เรามายืนอยู่ที่ตู้ปลาด้านนอกนะครับ เป็นตู้ปลาน้ำจืดนะครับ ในตู้นี้ก็เต็มไปด้วยปลานกแก้วสีสวยงามนะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยเราได้ความรู้ต่างๆมากมายเลยนะครับ จากมัคคุเทศก์สาวสวยนะครับพี่แอมของเรานะครับ วันนี้ทางคณะทัวร์ของเรานะครับ แล้วก็ทางรายการ Fish FM นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ น้องแอมแล้วครับ แล้วก็ Underwater World นะครับที่ให้ความรู้กับเราในวันนี้นะครับ สุดท้ายนี้อยากฝากอะไรกับแฟนรายการหน่อยครับ
ถ้าเกิดว่าอยากมานะคะ ก็มาได้เลยนะคะ ทางพัทยาใต้ค่ะ Underwater World พัทยาเปิดตั้งแต่ 9 โมงนะคะ แล้วก็ปิด6 โมงเย็นค่ะ ราคาคนไทยนะคะ 250 บาทค่ะ ผู้ใหญ่ต่างชาติ 500 ค่ะ ก็มาเที่ยวได้นะคะ
ครับผมและช่วงนี้นะครับ เราสองคนคงต้องลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้าครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
Take it easy, my friend. Grab the chance while you can. It's time for us to move on. Let the world sing you a song. Take it easy, my friend. Wipe the tears from your eyes. There's some magic in the air tonight. High in the lavender sky, you've gotta do what you wanna do. Do what you wanna do. Say what you wanna say. Say what you wanna say. And do what you wanna do. And don't be afraid As long
แต่นู้นจะทนร้อนได้ดีแต่พวกนี้จะทนน้ำ ถ้าเป็นกาวที่เกรดที่มีปัญหาเนี่ยบางทีลักษณะเจอน้ำมากๆแล้วเนื้อกาวจะร่อน หลุดออกมาเป็นขุยๆก็มีเพราะว่ามันแช่น้ำนานมันเปื่อย ประมาณเนี่ยอันนี้ใครอยากลองดูบ้างดูแล้วเหมือนกันหนาเท่ากัน แต่ตัวเนี้ย ความหนาแน่นของเนื้อโฟมอยู่ที่ 0.5 ปอนด์ตัวนี้หาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปร้านเครื่องเขียนมีเขาเรียกเกรด B แต่ตัวเนี้ยจะไม่มีในท้องตลาดที่นี่จะสั่งโรงงานผลิตโดยเฉพาะความหนาแน่นจะอยู่ที่ 0.8 ปอนด์จะแข็งขึ้นมาหน่อยในท้องตลาดจะมี 0.5 ปอนด์แล้วก็ 1 ปอนด์ 1 ปอนด์คือเกรด A แล้วก็ในถังกระติกน้ำแข็งที่เราหิ้วใส่ปลาอะไรเนี่ยอันนั้นเขาจะเป็นความหนาความหนาแน่นของเนื้อโฟมนะ 1.25 ปอนด์ครับทีเนี้ยโดยทั่วต้องหนา กาวเยอะๆผมถามใหม่นะทุกคนอยากให้ช่วยกันตอบด้วยนะแล้วก็ช่วยกันคิดตามผมสมมุติว่าแก้วของที่เรามีแก้วใบหนึ่งแก้วหูเนี่ยเกิดหูมันหักขึ้นมาเราจะห่างๆไหมแล้วหยอดกาวหนาๆมีใครทำอย่างนั้นบ้าง หรือจะดันให้มันชิดๆหยอดกาวแล้วดันให้มันชิดๆมันจะได้แน่น แล้วผมถามใหม่นะเขาบอกว่าเสาเสาของเขาเนี่ยยิงกาวหนากี่มิลกี่มิลก็แล้วแต่เราไม่เอ่ยถึงนะ เอาเป็นว่ามันหนาละกัน ลองถามเขาใหม่ดูว่าพื้นอ่ะเขาหนาด้วยไหม ทำไมอ่ะเขาบอกถ้าอย่างนี้แข็งแรงแล้วพื้นทำไมเขาเอาชิดอ่ะ ทีเนี้ยทฤษฎีมันก็บอกอยู่แล้วเราจะเชื่อมอะไรมันก็ควรที่จะชิดแต่ไม่ใช่บอกว่าชิดซะจนขนาดนั้นก็ไม่ดีบางอย่างมันก็ต้องมีความพอดี อาจจะ ถามว่า กาวอ่ะเยอะๆอ่ะช่วยอะไรได้ช่วยเรื่องบิดตัวนะครับ เพราะว่ามันบิดปุ๊บเนี่ยมันจะมีพื้นที่ของยางอยู่ให้ตัวได้แต่ถามพอ เชื่อมไม่แน่นเนี่ยหรือกาวเยอะๆเนี่ยไปดันอ้ามากๆอ่ะผมถามตรงๆทุกคนไม่รู้จะคิดเหมือนผมไหมนะ เอากาวน้อยๆคิดเนี่ยประมาณอย่างเงี้ยกับที่มันกาวเยอะๆเนี่ยอันไหนจะดึงฉีกง่ายกว่า เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันก็จะมีข้อดีหรือข้อเสียไม่ได้บอกว่าของเราดีที่สุดหรือของเขาดีที่สุดแต่มันเป็นวิธีการทำในสไตล์ของเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเองก็มีวิธีการในทำของเขาแต่ทางที่ดีแล้วในความรู้สึกของผมเนี่ย ให้มันยึดแน่นๆไว้ก่อนนะปลอดภัย แล้วส่วนไอ้เรื่องที่มันช่วยบิดช่วยอะไรเนี่ยไม่ต้องไปห่วงเรื่องช่วย ขาไม่ดีก็ทำขาใหม่ให้มันได้สิพาไปดูขาเนาะครับ ตู้โดยทั่วไปก็จะเป็นตู้สีส้มๆใช่ไหมมีครีมคีบทูบออกมาอย่างที่ผมใช้เนี่ยจะใช้เป็นตู้มิก CO2 มันจะมีมอเตอร์อยู่ในเครื่องเนี่ยป้อนลวดออกมาเลยเพราะฉะนั้นมันจะค่อนข้างแข็งแรงแล้วก็ได้มาตรฐานครับมันก็จะมีถังตัวนี้เป็นถัง CO2 คอยหล่อเย็นให้ครับ ก็จะมีทีมเด็กทำตรงนี้ไม่ได้ใหญ่โตนักแต่ก็สามารถทำสินค้าที่มาตรฐานเอาไว้ให้กับบริการลูกค้าได้แล้วทั้งงานเหล็กงานสแตนเลสด้วยครับ ครับ
ขาสแตนเลสกับขาเหล็กอะไรแข็งแรงกว่า ความแข็งแรง
ถ้าเทียบคุณสมบัติเนี่ยสมมุติว่าขนาดเท่ากันความหนาเท่ากันสแตนเลสแข็งกว่า ครับเพราะการตัดการเรารู้จักยังไงหนึ่งประสบการณ์แล้วก็อย่างที่เราตัดเนี่ยตัดเข้ายากกว่า ครับงอยากกว่าแข็งแรงมากกว่าครับ
เกียร์ด้านนี้
ก็ ยกกระจกมาทีเป็นร้อยร้อยเป็นร้อยแผ่นนะแล้วเวลาเข้าเครื่องมันก็จะเข้าไล่กันออกมานาทีนึงก็ออกมาเป็น10 แผ่นเลยมันจะไล่กันออกมาเลยถ้าเครื่องมันได้เดินแล้วนะ ทีนี้กระจกมันไม่แตกเพราะว่ามันมีน้ำมาหล่อเย็นอยู่ มีเป็นกระจก มีคนก็ทำให้แล้วอย่างบางที่อ่ะก็จะมีคนเข้าไปช่วยตอกให้อะไรเงี้ยไม่ได้ว่าอยู่ไม่ยอมเข้าไปตอกนะไอ้ที่เข้าไม่เป็น หนึ่งทีเนี้ยอย่างถ้าเราจับเหลี่ยมเมื่อกี้ดูเนี่ยทั้งปีกหน้าปีกหลังเนี่ยจะค่อนข้างเรียบเนียน นี่คือขัดเงาแล้ว เพื่อให้มัน เวลาเกาะกาวมันจะได้ ตึงๆเดี๋ยวด้านเนี้ยผมจะมีด้านฝั่งเนี้ยนะครับที่มันดูไม่ค่อยเงาเนี่ยด้านเนี่ยผมตั้งเครื่องให้กินหยาบไว้ มันก็จะเป็นลอน เดี๋ยวลองดูกันละกัน เดี๋ยวพอดูเสร็จเดี๋ยวผมจะเข้าเครื่องให้อีกทีนึงเดี๋ยวเราก็จะเห็นว่าไอ้ตรงที่มันแหว่งไปเนี่ยที่มันกินไม่ถึงเนี่ยพอเครื่องมันกินไปแล้วเนี่ยมันก็จะตรงแต่ถ้าเป็นมาตรฐานของเมืองนอกเนี่ยกระจกเนี่ยถ้าเจาะรูแล้วเนี่ยเหมือนจะสร้างจุดอ่อนให้เขาควรจะต้องอบ แล้วมันจะแข็ง นี่เตรียมไว้ให้นะครับ มันอาจจะไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่นะครับเพราะว่า เดี๋ยวดูใบนี้ก็ได้เดี๋ยวให้เด็กไอ้นี่ให้ พอดีเร่งทำให้แล้วก็พูดตามตรงว่าไม่ได้ให้ช่างใหญ่ทำให้ส่วนหนึ่งได้ผลประโยชน์ทั้งสองฝ่ายหนึ่งคือเราทำแจกให้ฟรีเพราะมาที่นี่นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมก็ฝึกลูกน้องไปในตัวด้วย งาน
และสำหรับทริปนี้นะครับวันนี้เราก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วนะครับ เรามาอยู่กันที่ โรงงานผลิตตู้ปลาของพี่อาร์ตนะครับ ซึ่งเป็นผู้ผลิตตู้ปลานะครับ ใหญ่ที่สุดเลยนะครับ ในส่วนของจังหวัดชลบุรีนะครับ เรียกได้ว่าส่งไปขายเนี่ยทั่วประเทศเลยนะครับ ก็ได้รับความรู้สาระมากมาย วันนี้พี่อาร์ตนี่ มาเป็นวิทยากรนะครับ ให้ความรู้ต่างๆ มากมายนี่น่ารักมากพูดเก่งมากๆนะครับ พวกเราทุกคนก็ได้รับความรู้กันไปแบบเต็มอิ่มเลยนะครับ เอาละครับ ช่วงของทริปของเราในวันนี้นะครับ เราก็เหน็ดเหนื่อยกันมาทั้ง 2 วันหลังจากกิจกรรมอันหนาแน่นนะครับ แต่ก็เต็มไปด้วยความสนุกนะครับ แล้วก็เชื่อว่าเพื่อนๆทุกคนนะครับจะได้รับความรู้นะครับจากทริปนี้นะครับ แล้วก็ความประทับใจไปอย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็เราคงจะต้องลาในส่วนของทริปนี้กันในวันนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับ Fish FM นะครับที่จัดทริปดีๆอย่างนี้ให้กับพวกเราได้มาสนุกสนานกันนะครับ หวังว่าทริปหน้านะครับพวกเราจะได้เจอกันอีกนะครับ วันนี้ผมเอสิทธิโชคอามรดิตคงต้องลากันไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ทริปหน้าครับ สวัสดีครับ
Oh, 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 oh. Why'd you have to go away from home, me love? Hey, oh, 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 oh. Why'd you have to go away from home, me love? Hey. Say the first time me look in your eyes, me they tell you want a guy like me. Guy like me. We used to have good times on the evening, me and you chilling on the
fishfm.net คลื่นที่คนรักปลาชอบฟัง